ครับ สวัสดีครับโอ้ โอ้เรือแรงเรือแรง ขึ้นเรือครั้งแรกนะครับไม่เคยขึ้น นี่เป็นครั้งแรกของก๊อตนะครับก๊อตจี <laughs> นั่งเรือเที่ยวนี่ไง นั่งเรือเที่ยวดอนหอยหลอด โอ้ โอ้กลัวเลยเหรอลูก
ไม่อะไรอ่ะ ถอยมานะ ถอยไปเถอะ
ปลูกบ้านอย่างเงี้ยนะ หอยเต็มเลย
นะที่เกาะตามกำแพงนี่ก็เป็นหอยนางรมนะหอยนางรม
อ๋อนี่คือหอยนางรม
ใครจะกินก็มาแคะเอาไปได้เลย
กิน
จริงว่าเจี๊ยบแกไปกินเร็ว เรือมันเอียง <laughs> แพท แพท หอยนางรม
นี่ไงปู
หอยนางรม โอ้ยให้เขาไปเถอะไอ้ถ้วยละ60 บาทเนี่ยต้องมานั่งแคะ
เห็นไหมนี่ไงมันนอนอยู่น่ะ
เห็นไหมลูก
อ๋อนี่ไงอยู่นี่ไงลุง
โอ้ตัวมันเริ่มเลย มองเห็นไหมเนี่ย
นี่ไง
เห็นไหมก๊อตเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ปลาตีนนอนอยู่บนเนี่ยเห็นนะเห็นป่ะ มันไม่ขยับไงถ้ามันขยับอาจจะเห็น
นั่นไงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เดินแล้วตัวเล็กเดินแล้วเดินขึ้นแล้ว
ไอ้ตัวเล็กเดินแล้ว โอ้โห
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
มันเดินขึ้นไปได้ด้วยอ่ะมันอยู่บนบกได้นานไหมครับ
พักนึงอ่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะลงมาในน้ำ
เขาต้องใช้น้ำในเขาแก้มองกล่องแล้วเขาอมน้ำไว้
อ๋อเหรอ
ก็เอาน้ำไปใส่อาหารดู
โอ้วิ่ง
นี่
เห็นป่ะก๊อต
ไปแล้วไปแล้วลงไปแล้ว
อะไรลูก มีปลาลูกมีปลา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ถอยถอย ต้นอะไรอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าไปเรื่อยๆไปเอา
พอน้ำขึ้นแล้วมันลงรูหมด
อ๋อ
ถูกกล้ามดัดพอน้ำขึ้นมันจะปิดรูหมด
อะไรถ้าตอนเย็นนี่คือน้ำขึ้นไปถึงข้างบนเลยอ่ะ
ครับขึ้นเลยนะอย่าไปเย็นนะมันนู่นละท่วมไปบนนู้นเลยอ่ะ
โอ้ แน่นอน
ท่วมหมดเลย นี่น้ำเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราออกไปก็น้ำเยอะแล้วที่เราลงเรือเมื่อกี้เนี่ยลงไม่ได้เราต้องขึ้นข้างบนแล้ว
อืม อ๋อ
ขึ้นข้างบนนิดนึง
อ๋อนี่รูนี่คือรูปูไม่ใช่รูปลาตีน
รูปูอะรูปูปกติก็ดูปกติจะรูกลมๆเล็กๆ
อ๋อ นะ นุกบา นุกโอ้อาม่ามาด้วยนะรอบหน้านะ